สวัสดีครับผม อ่าสวัสดี ผมอาจารย์กิติภูมิตักกศิลานะครับ หรือในนามฉายาหมอดูหน้าโหดครับ อ่า มาโปรโมทสถาบันตักกศิลาโหราของเรา แล้วก็มูลนิธิตักกศิลานะครับ เป็นจุดศูนย์รวมด้านศาสตร์ ต่างๆนะครับอาทิเช่นโหราศาสตร์ไทยก็จะเป็นท่านอาจารย์ยาเป็นผู้อำนวยการท่านผู้สอนเอง ได้เจ็ดตัวเก้าฐานผม อาอาจารย์กิติภูมิก็จะเป็นผู้สอนนะครับ จะมีหงจงหงจุ้ยมีรังลงลายมือนะครับ แล้วก็จะมี ไพ่ทาโร่มีอาจารย์รัตดาหรืออาจารย์หมวยเป็นผู้สอนนะครับ มีพระลักษณ์หน้าทอง หรืองานงานพิธีพวกพวกทางน้ำมงน้ำมนต์ก็จะมีอาจารย์บอลพลิกชีวิต มีอาจารย์มีงานพิธีกรรมก็จะมีอาจารย์ถาพรเอ้ยนะครับผมเอ้ยงานอาจารย์ธนนภธนพลนะครับ อ่านะครับ แล้วก็มีหลากหลายอาจารย์นะครับ ให้ท่านได้ ศึกษานะครับนะครับ ท่านใดที่อยากจะสนใจก็มีเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนี้โทรมาสอบติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมมาเข้าเรื่องในในศาสตร์ราหูพารวยศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นข้าวกับข้าวนะครับ มีสี่ดวงดาวเช่นเคยครับ ดวงดาวดวงแรกก็คือดาวราหู ตามต่อควบคู่เข้ามาก็คือดาวพฤหัสบดี มาอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวเสาร์นะครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวอาทิตย์นะครับ จับสี่ดวงดาวดวงนี้นะครับ แต่ละวันนะครับ อันนี้ใช้ได้ทั้งวันนะครับ ย้ำใช้ได้ทั้งวันนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์ไลน์กลุ่มของผมนะครับ มีชื่อกลุ่มสิทธกศิลานะครับ มีการจับคู่กันอย่างนี้สองตัวสามตัวแล้วมีหลากหลายอาจารย์นะครับ หลากหลายมีเชี่ยวชาญด้านศาสตร์ การวางตัวเลขแบบนี้อยู่ในกลุ่มนะครับ ท่านใดที่อยากจะสนใจนี่เข้ากลุ่มนะครับ ย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แอดไลน์ส่วนตัวผมมาได้นะครับ อันบนนี้นะครับ แล้วก็มีลิงก์ไลน์กลุ่ม แล้วก็มีเบอร์โทรอยู่ใต้สถาบันนะครับ ลองมาพิสูจน์กับผมดูได้ว่าผมจับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อได้จริงไหมนะครับ ย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ท่านใดที่ติดตามชมในช่องนี้ก็ช่วยนะกดถูกใจช่วยแชร์และช่วยกดติดตามเป็นฝันกำลังใจต่อสถาบันและต่อคณะอาจารย์และต่อเจ้าหน้าที่สถาบันด้วยนะครับผมวันนี้ขอจบคลิปนะเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม